นี่คือ EV รีวิว สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมารีวิว เครื่องทดสอบการชาร์จ ไอเทมพิเศษที่ควรมีติดรถเอาไว้ ของเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นหน้าจอแสดงผลแล้วก็มีปลั๊กทั้งสองด้านแบบนี้ ขนาดเล็กกระทัดรัดและใช้วัสดุ PC ที่ทนความร้อนได้สูง และเจ้าตัวนี้รองรับไฟแบบ DC 8 ถึง 120 โวลต์ การใช้งานก็ไม่ยาก เพียงแค่คุณต่อพ่วงกับที่ชาร์จแบตเตอรี่ และทำการเสียบปลั๊กพ่วงให้ถูกต้องตามวิธี เครื่องทดสอบการชาร์จก็จะแสดงผลข้อมูลตัวเลขขึ้นมาให้พร้อมใช้งานแล้ว เราก็เสียบเข้ากับตัวรถได้เลย เจ้าเครื่องตัวนี้จะมีปุ่มเมนูทางด้านขวามือ ใช้ปรับโหมดการใช้งานจากวัตต์ฮาวเป็นแอมป์ฮาวหรือการเปลี่ยนปริมาณไฟฟ้าเป็นกระแสไฟฟ้า เมื่อคุณกดปุ่มเมนูค้างไว้ 3 วินาที เครื่องจะทำการรีเซ็ตค่า ทีนี้เราก็มาอ่านผลข้อมูลหน้าจอกัน เริ่มจากค่าบนสุดคือค่าแรงดันไฟฟ้า ค่าต่อมานะคะ เป็นค่าที่มีตัวเลขสีเขียว ค่านี้นะคะบอกถึงสถานะที่ไฟกำลังเข้า จากกล่องชาร์จไปจนถึงตัวรถมีหน่วยเป็นกิโลวัตต์ หรือสามารถเปลี่ยนเป็นวัตต์ธรรมดาก็ได้ ค่าต่อมานะคะ เป็นตัววัดอุณหภูมิ ขณะการชาร์จ ค่าต่อมานะคะที่มีตัวเลขสีแดง เป็นค่าสถานะปัจจุบันปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านหน่วยเป็นแอมป์ต่อมาคือค่าที่บ่งบอกเวลาในการชาร์จ ค่าสุดท้ายนะคะ ค่านี้นะคะเป็นค่าที่บ่งบอกถึงขนาดปริมาณของกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านเข้าสู่แบตเตอรี่ต่อชั่วโมง ซึ่งมีหน่วยเป็นแอมป์ฮาวและเมื่อกดปุ่มเมนูหนึ่งครั้ง ก็จะเปลี่ยนเป็นการวัดกำลังไฟเข้าสู่แบตเตอรี่ต่อชั่วโมง ซึ่งมีหน่วยเป็นวัตต์ฮาวไอเทมดีๆแบบนี้เพื่อนๆไม่ควรพลาด หมดปัญหาเรื่องการชาร์จแบตเข้าหรือไม่เข้า เต็มหรือไม่เต็ม เดี๋ยวเราชาร์จทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ
1 hour later.
ตอนนี้นะคะเราชาร์จไปแล้ว 1 ชั่วโมง 43 นาที ได้แบตเตอรี่มา 12 แอมป์ เป็นยังไงบ้างคะกับไอเทมวันนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ